สวัสดีครับผมต้อมไก่ต่อไก่ป่านกกระทาทุ่งนะครับผม เช้านี้ก็ฟ้ามาทางเสียงไก่ครับผม ก็ มากับ ไก่ต่อครับวันนี้ตัวผู้นะครับ กล้องต่อไก่ ลำโพงต่อนกต่อไก่นะครับลำโพงรีโมท ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงไก่ สักแอะเลยครับ รอฟังมาสักครู่ละ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปด้านนู้นครับ ว่าจะมีเสียงตอบรับอะไรไหมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวหาทำเลวางก่อน โอเค มันขันฝั่งโน้นนะพี่น้องข้ามไปยากครับ ผมเอาลำโพงไว้นี่ครับ แล้วก็ตั้งกล้องนี้ครับข้ามโน้นครับ เดี๋ยวผมจะเอาไก่วางตรงนี้ครับ ลองดูครับ มันขันอยู่ฝั่งโน้นครับ ดูกล้องครับอันนี้ไก่ อยู่ฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวจะลองใช้ลำโพงรออีกนาทีนะครับ ตอบกันแล้วครับพี่น้องตอบกันครับ อยู่ฝั่งนู้นขยับขึ้นมานิดนึงนะ อันนี้ไก่ป่านะครับ รอดูนะครับ เสียดายครับหายจ้อยไปเลยก็เกือบ2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวกลับแล้วครับผม สรุปคือ ตอนผมวางไก่นั้นมันขันอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่มันไม่ข้ามมาครับห้วยนี่ ค่อนข้างจะรกเลยถ้ามันบินแบบมันก็ได้แต่มันไม่บิน มันขันขึ้นฝั่งนี้ครับ ขันขึ้นขึ้นขึ้น แล้วก็ข้ามไปแล้วก็มาด้านบนนี่ครับ กลับมาด้านหลังผมเลยนะครับเพราะว่าผม นั่งอยู่นู่นครับที่ต้นเถาวัลย์นั้น แล้วก็ลงมา มันขันนี่เลยครับ แต่เขามาตัดไม้แล้ว เขามาตัดไม้มีคนมาก็เลยหายไปหมดเลยครับ ก็ อันเป็นแว่นเหี้ยวนะครับผมวันนี้ เอากล้องลำโพง แล้วก็ไก่ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา คลิปของลูกค้านะครับที่เขาเอากล้องผมไปเล่นนะครับ ก็ลองดูครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับ ก็ ขออนุญาตแล้วเรียบร้อยนะครับ คลิปประมาณนั้นนะผมโอ้ ภาพชัดเจนอยู่นะครับ กล้องตัวนี้ครับ แต่ผมไม่ได้ภาพอย่างนั้นครับวันนี้ ความจริงถ้าไม่มีใครมาตัดไม้มันก็จะมาด้านนี้มั้งครับ ถ้าตามที่วางแผนนะครับ เสียดายครับเหี่ยวไปครับ โอเค ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมมานะครับ ผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผมก็ ส่วนกล้องนะครับ กล้องลำโพงนะครับ แล้วก็ตอดไก่ครับแบบ1รู2รูนะครับ ใครสนใจอะไรก็โทรมาสั่งได้นะครับผมเบอร์โทรตามด้านล่างเลยครับผม 0923294508 ครับหรือว่าจะไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับ ประมาณนี้ครับลำโพงนี่ รวมเสียงที่ผมใช้เลยนะครับ มีกระตักมีตอดอะไรแล้วก็สัตว์อื่นๆอีก รวมประมาณ50กว่าเสียงครับ เป็นเสียงที่ผมใช้ครับเสียงหนึ่งประมาณ90นาทีครับ60ถึง90นาทีครับ รวมเสียงรวมส่งเลยนะครับ1,500ครับผมถ้าเก็บเงินไปทางก็บวก50บาทครับ แล้วก็ ตัวกล้องนี่ราคา990บาทครับผม ใช้ได้ทุกที่นะครับ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ใช้ได้นะครับผมก็ รายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผม โอเคขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมตอดไก่นี่อันละ70บาทนะครับ มีตลอดทั้งปีครับตอดไก่ ครับผมขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า